อยู่กับคนที่มีอะไรตรงกัน ฉันนั้นรู้ว่ามันก็คงจะดี มองในตาเราคงจะรู้ทันที เรายินดีที่รู้จักกัน อบอุ่นใจที่เจอกับคนดีๆ และครั้งนี้ทุกคนก็มีกำลังใจ เราจะรวมพลังกันสร้างวันใหม่ จะทำอะไรก็ทำให้ดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน
พี่อุ๊ดนะครับของผมนะครับ ก็ เป็นคนที่ เข้าง่ายพบง่าย เจอที่ไหนก็ ถามได้ทุกเรื่อง แล้วพี่ก็เป็นพี่ที่ให้ ความรู้ทั้งวิชาการ ให้ทั้งการ บริหารนะครับและก็แนะนำ ซึ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจ มาก
พี่อู๊ดของน้องไม่เคยธรรมดา คนอื่นทำพี่อู๊ดไม่ทำพี่อู๊ดจะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ แล้วก็จะนอกเหนือความคาดหมาย มีมุมมองที่ ก็ไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็ทำได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วก็สิ่งจุดเด่นพี่อู๊ดก็คือรักน้องครับก็มีอะไรก็ เจือจานน้องๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีความเป็นห่วง แม้จะเกษียณไปแล้วก็รู้สึกว่ายังผูกพันอยู่กับกรมประมงนะพี่อุ๊ดนะ
สำหรับพี่อู๊ดของน้องช่อนนะครับพี่อู๊ดเป็นพี่ชายที่แสนดี เป็นผู้ที่มีแต่การให้นะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้พี่อู๊ดเนี่ยจะไม่มีกระเป๋าตังค์แต่พี่อู๊ดเนี่ยมีสตังค์อยู่ในกระเป๋าตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพี่อู๊ดเหมือนธนาคารเคลื่อนที่ให้กับน้องๆได้นะครับ พี่อู๊ดเองเนี่ย มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เช่นเดียวกัน ผมจะต้องเอาแบบอย่างของพี่อู๊ดมาใช้แต่คงไม่หมดอะเพราะว่าทำแบบพี่อู๊ดได้ไม่หมด <laughs> นะครับ
ว่าพี่วุฒินี่เหมือนซุปเปอร์แมนคนหนึ่งของกรมประมงนะเพราะว่าดูแล้วเหมือนกับมีโครงการมากมายแล้วก็สามารถจะทำอะไรได้สำเร็จไปหมดทุกเรื่องเลยยังสงสัยว่า มีเรื่องอะไรบ้างนะในกรมประมงที่พี่วุฒิยังไม่ได้ทำหรือยังทำไม่ได้แต่คิดว่า คงไม่มีนะคะในชีวิตราชการทั้งหมดของพี่อู๊ดนะคะดีใจมากที่ได้ทำงานมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพี่อู๊ดนะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่านเป็นพี่ที่เมตตานะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาที่ใจดี เป็นนักบุญ คิดเร็วทำเร็วเจ้าโปรเจกต์ พวกผมเป็นห่วงสุขภาพของท่านนะครับ เห็นท่านกินยาเป็นอาหาร แล้วก็ชอบของหวานเป็นชีวิตจิตใจ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ฝากท่านรองนะครับ ถึงแม้ว่าท่านรอง จะเกษียณจากรองอธิบดี แต่ความเป็นพี่ไม่มีวันเกษียณนะครับ ไว้มาหาน้องๆบ้างนะครับ
พี่อู๊ดเป็นคนใจดีค่ะลุงอู๊ดเป็นคนใจดีสำหรับป้าจิ๋วนะคะ แล้วก็คุยได้ทุกเรื่อง แล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ พี่อู๊ดดูแลทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะ ตัวใหญ่ตัวเล็กหรือน้องๆเด็กๆยังไง พี่อู๊ดก็จะดูแลทุกๆคนอย่างดีค่ะ ก็อยากให้ลุงอู๊ดนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ เพราะว่า เราก็อายุเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแข็งแรงค่ะ เพื่อเราจะได้อยู่แบบมีความสุข แก่แบบมีความสุขชราอย่างมีคุณภาพนะคะท่านรอง
พี่อู๊ดในฐานะที่เป็นพี่ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักสมกับสมญานามที่บอกว่าใจถึงพึ่งได้พี่อู๊ดในมุมมองของผู้บังคับบัญชาก็เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างดีให้คำปรึกษาแนะนำพี่อู๊ดเกษียณไปก็ยังเป็นพี่ของน้องๆเสมอมีอะไรก็น้องๆยินดีที่จะดูแลพี่อู๊ด คิดถึงนะคะ
สำหรับน้องๆที่อยู่ในกรมเนี่ย เท่าที่ทำงานด้วยกันมา 30 กว่าปีนะครับ มันก็จะแบ่งเป็น3 generation แล้วตอนนี้ รุ่นที่ใกล้ๆกันเนี่ยที่กำลังจะตามไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย น้องๆพวกนี้ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารละ สิ่งหนึ่งที่มองเห็นว่า ผู้บริหาร ระดับที่จะตามมาทั้งหลายเนี่ยที่จะเติบโตไปข้างหน้าเนี่ยก็อยากจะบอกว่าการ เป็นผู้บริหารที่ดี ต้องไปนั่งในหัวใจลูกน้องนะ อย่าไปนั่งอยู่บนหัวเขา อันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าไปอยู่ในหัวใจน้อง ทำอะไรก็ ต้องทำด้วยความรอบคอบถูกระเบียบ แล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนเจนที่สองก็คือน้องที่เป็นชำนาญการพิเศษชำนาญการเนี่ย ซึ่งจะตันโตไปทันพี่เขาเนี่ยเราอะต้องเป็นเหมือนขุมกำลังสมองของกรม ส่วนใหญ่เราจะขาด เพราะว่าในกรมปัจจุบันเนี่ยถ้ามีจะมี commentator จะไม่มี ครีเอทีฟ ไม่มีคนที่เป็น starter ส่วนสุดท้ายนะครับน้องเล็กๆเนี่ยน้องเล็กๆเนี่ย ทุกวันนี้ก็คือเวลาประชุมเนี่ยสังเกตได้ว่าน้องเล็กคือ เงียบ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีการเงียบคือ การที่เรายังไม่ได้ คิดอะไรที่เป็นรูปธรรมที่จะให้เกิดประโยชน์ได้ น้องตัวเล็กๆเนี่ยต้องเถียงพี่บ้างในที่ประชุม คนไหนเถียงเนี่ยถือว่าคนนั้นเนี่ยทำการบ้านมาเนาะอยากจะให้มี ความคิดที่จะมีส่วนร่วมในทุกๆเรื่อง แล้วก็ที่จะฝากไว้ก็คือผมอะ วันที่หนึ่งเปลี่ยนสถานะแค่จากข้าราชการประจำเป็นข้าราชการบำนาญนะยังเป็นข้าราชการอยู่เพราะว่ายังรับเงินเดือนหลวงอยู่จนตาย ก็อยากจะบอกน้องๆว่าเมื่อเรา มารับเงินเดือนหลวงเป็นข้าราชการไปแล้วเนี่ยมีอะไรที่น้องๆอยากจะขอความรู้ อยากจะขอความคิดเนี่ย สามารถที่จะ มีช่องทางที่เราจะพูดคุยกันได้แล้วก็จะให้ความรู้ให้แง่คิดไปสำหรับที่พวกเราจะช่วยทำงานแต่ผมยืนยันอย่างหนึ่งว่าพี่อูก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะ ยังไม่ต้องซีเรียสเข้าประชุมกับผมต้องมี ข้อยุติมีงานกลับบ้านไปทำ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยทำงานด้วยความ สะดวกสบายสบายใจมีความคิดที่ก้าวไกลก้าวทันเทคโนโลยีก้าวทันข้อมูลข่าวสารก้าวทัน Big Data ที่กำลังจะตามมานะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะมีความสุขทุกคน